สวัสดีครับผมช่องทำอยู่ทำกิน chanal นะครับ วันนี้จะพามาปลูกกล้วยนะครับ กล้วย นี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ครับ ออกปลีแล้วครับผม ก่อนที่จะปลูกกล้วยก็ต้องหาหน่อกล้วยครับ หน่อกล้วยที่เราจะเอาไปปลูกก็ต้องเป็น หน่อที่อ้วน สมบูรณ์นะครับ เป็นแบบนี้ครับใบดาบนะครับเรียกใบดาบนะครับ นี่ครับ เรามาขุดกันเลยครับผม นี่ครับต้องใช้เสียมหนาๆหน่อยนะครับ ขุดหน่อกล้วยครับ น้อง ได้หน่อกล้วยแล้วครับ หลังจากนั้นแล้วก็ไปปลูกกันเลยครับผมไป ครับ นี่คือ หลุมที่เราเตรียมไว้นะครับผมขุดไว้ ตากดินไว้2 วันครับผมนี่ครับ นี่ก็จะมาปลูกให้ดูนะครับ การขุดหลุมของผมก็จะเป็นนี่นะฮะ50 คูณ 50นะครับผม ก็นี่แหละครับผม ขุดลึกก็ประมาณสัก10 เซนนะฮะ ไม่ขุดลึกมากนะครับผม แล้วก็เราจะมาส่วนผสมอะไรบ้างลงไปในหลุมนะครับ นี่หน้าดินนะครับ หน้าดินที่เรา ขุดออกมาแยกอีกต่างหากนะครับ ตรงนี้ คือหน้าดินของเรานะครับหน้าดินเป็นอย่างนี้ ครับ คือหน้า ดินนะครับ ปุ๋ยคอกครับผมใส่ไปครับ อันนี้ก็ ปุ๋ยหมักครับผม ปุ๋ยหมักแห้งของผมครับใส่ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นแกลบดำนะครับแกลบดำ ใส่ไปครับ อันนี้ก็คือ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับผมใส่ไปครับ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม พอได้ แบบนี้แล้วก็ คลุกให้เข้ากันครับคลุกให้เข้ากันครับ นี่ครับ คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ คลุกให้เข้ากันก่อน สัดส่วนก็จะเป็น1 ต่อ 1ทั้งหมดนะครับ ปุ๋ย ไก่1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน ปุ๋ยหมัก1ส่วน แล้วก็แกลบดำ1ส่วนนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็มีแกลบดิบอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คลุกให้เข้ากันดีก่อนนะครับค่อยเอาลงหลุมนะครับ ลงหมดเลยก็ได้ หมดเลย ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ ปลูกครับผม กล้วยของเรา นี่ครับ หลังจากปรุงดินเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดีแล้วแล้วก็ลงหลุมปลูกเลยครับผมนี่ครับ นี่คือหน่อกล้วยที่เราคัดมานะครับผม โอเคนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ นี่ครับแล้วก็กลบเลยครับ กดลงหน่อยนะครับ นี่ครับ เหยียบหน่อยก็ได้นะครับเหยียบให้มันแน่นนะฮะ นี่ เหยียบไปเลยแน่นๆเลย หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำ จุลินทรีย์ รดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม แค่นี้พอ ต่อต้นนะฮะ จากนั้นก็ แต่งหลุมนิดนึงนะฮะแต่งหลุม สวยๆ นี่ครับ นั้นก็รดน้ำเลยครับทีนี้ รดน้ำให้ท่วมเลย เอาอะไรคลุมหน่อยก็ดีนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ วิธีการปลูกกล้วยให้ได้ผลผลิตสูงครับผมโอเคครับผม แต่ต้อง เอาใจใส่นะครับรดน้ำ พรวนดินบ่อยๆก็ จะงามเองครับผมโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับผม